ตรงนี้นะครับ ก่อนต่อไปก็จะเป็น tool เกี่ยวกับเรื่องเซลล์คราวนี้อย่างที่บอกแล้วครับ Marketing เนี่ยเน้นการ attract คนให้เข้ามาแล้วก็ engage along the way ที่เขาเข้ามาหาเรา landing page campaign email marketing นะครับ content blog ก็คือทำเรื่อง S E O focus นะครับ เชื่อมต่อ ad ก็คือยิง ad เพื่อหาคนเข้ามาต่างๆ นี้นะครับ ก็คือ drive คนเข้ามาหาเรา เราจะได้ contact ในระบบ พอได้ contact แล้วเราอาจจะต้องมีทั้ง message conversation บาบาบาหรือ trigger จากฟอร์มที่เขากรอกหน้าลงทะเบียนนั้นนี้นู้น แล้วเราก็จะเริ่ม start sale process กับคนที่ potential ถูกต้องไหมครับ อันนั้นเพราะการ start sale process เนี่ยเราจะเริ่มที่ deals นะครับพอเริ่มที่ deals เนี่ยขออธิบายเรื่อง deals นิดหนึ่งครับ deals ในความหมายเนี้ยมันหมายถึง deals เนี่ยมันคือตัวตัวขั้นหนึ่งหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยเราเรียกว่าหนึ่ง deals ผมขออนุญาตอย่างเงี้ยหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยเราเรียกว่าหนึ่ง deals นะครับ อย่างเงี้ยเราเรียกว่าหนึ่ง deals นะครับหนึ่ง deals เนี่ยเอ่อก็คือการทำงานขายหนึ่งครั้งนะฮะซึ่งเวลาเราเปิดงานขายหนึ่ง deal เนี่ยก็จะมี contact ที่ associate ด้วย ถูกต้องไหมครับ เพราะตอนทันทีที่เรา create deal เนี่ย contact คนนี้จะกลายเป็น opportunity พอพอปิดงานขายได้ปุ๊บ contact คนที่ associate กับ deal เนี่ยจะกลายเป็น customer นั้นหน้าที่ของเซลล์คือเปลี่ยน prospect opportunity เนี่ยให้กลายมาเป็น customer นะครับก็คือ close won เพราะฉะนั้นเวลาเรา track sale performance เนี่ยเรา track อะไร เรา track ว่า หนึ่ง เดือนหนึ่งเขามี deals กี่ deal สอง deals เนี่ยอยู่ใน stage ไหนบ้าง อันนี้เรียกว่า stage นะฮะ แล้วเขา close won ปิดงานขายได้กี่ deals เป็นมูลค่าเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นทุก business ก็ประมาณนี้หมด ถึงแม้แต่เราจะไม่ใช่ บี ทู บี เราเป็น บี ทู ซี ก็ตาม ก็คล้ายๆกันเราอาจจะเราอาจจะไม่ใช่เซลล์มา process ทีละ process เราอาจจะเป็น e-commerce เว็บไซต์หรือเราอาจจะเป็นแชทแล้วขายของเลย แต่เราต้องพยายาม mapping data นั้นเข้ามา เราก็มี tool หลายตัวที่ช่วย mapping data อย่าง Loyalty Hub ที่ว่าก็จะช่วยทำเรื่องนี้ด้วย ที่จะ connect กับเรื่องนี้ แล้วก็จะมา auto mapping data ลงใน deal ให้เลยโดยอัตโนมัติ เพื่อให้ข้อมูลยอดซื้อที่เขาซื้อสินค้าที่เขาซื้อเนี่ยมัน mapping ได้ในระบบ แล้วเราสามารถเอา data นั้นมามามาฟิลเตอร์แล้วทำ automate ต่างๆ ได้ในโอกาสถัดไปนะครับ โอเค อันนี้คือ deal ฉะนั้นใน deal เนี่ยนี่คือหนึ่ง deal นี่